สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมคะสำหรับงานด้านการเกษตรก็ต้องยอมรับนะคะว่างานวิจัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในองค์ประกอบของความสำเร็จ ล่าสุดสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร โดยตั้งเป้าใช้งานวิจัยพลิกโฉมเกษตรกรไทยสู่ตลาดสากลด้วย หก เมกะเทรนด์เปลี่ยนโลก ในงานเปลี่ยนวิถีเกษตรไทยด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมค่ะ โดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ไปเยี่ยมชมนิทรรศการตัวอย่าง ผลงานวิจัยเด่น หก เมกะเทรนด์เปลี่ยนโลก จากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรค่ะ แล้วก็มอบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตร ซึ่งจะมีการจัดงานการประชุมวิชาการและจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตร เปลี่ยนวิถีเกษตรไทยด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ พร้อมกันนี้ก็ออกมาเปิดเผยว่าจากการที่รัฐบาลมีเป้าหมาย ต้องการให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้น สาม เท่าภายใน สี่ ปี ซึ่งสอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูง พัฒนาทรัพยากรทางด้านการเกษตรให้ยั่งยืน เพื่อให้ภาคเกษตรไทยนั้นเป็นผู้นำสินค้าเกษตรในตลาดโลก แล้วก็เป็นหนึ่งในนโยบายนะคะที่ให้ความสำคัญคือการผลักดันส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร สร้าง หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อที่จะสร้างรายได้ สร้างโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกร รวมทั้งส่งเสริมการทำเกษตรที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อม ด้วย บี ซี จี Carbon Credit เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งรากฐานที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของนโยบายต่างๆนี้นะคะ ก็คือองค์ความรู้ในการทำการเกษตร และการนำเอางานวิจัยและนวัตกรรม เข้ามาช่วยเหลือเพื่อที่จะแก้ปัญหาและพัฒนาภาคการเกษตรค่ะ ดังนั้นการที่สวก.มีการกำหนดจัดงานประชุมวิชาการ และจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรม ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่ภาคเอกชน และผู้ประกอบการในภาคการเกษตร รวมไปถึงกลุ่มเกษตรกร จะได้นำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดพัฒนาเพื่อช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าเกษตร เกิดการปรับเปลี่ยนการทำเกษตรแบบดั้งเดิม ไปสู่การทำเกษตรอัจฉริยะหรือเกษตรแม่นยำ ส่งผลให้เกิดการพลิกโฉมเกษตรไทยสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนยิ่งขึ้นค่ะ
คือในช่วง ช่วงที่ผ่านมานะครับหลายศตวรรษนะครับเราต้องยอมรับว่าภาคการเกษตรของเราไม่เข้มแข็งพอ ทำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมีสภาพติดสภาพติดเหมือนติดหล่มนะครับมีไม่มีความคล่องตัวทางด้านทางด้านการเงินนะครับการเข้าถึงสถาบันการเงินก็ลำบากนะครับดังนั้นการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับมันต้องทำเกษตรสมัยใหม่ ที่เราใช้คำว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมและเพิ่มรายได้ดังนั้นงานวิจัยนะครับและการใช้เทคโนโลยีต่างๆจะสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับให้มีความอยู่ดีกินดีขึ้นเพิ่มรายได้นะครับสภาพหนี้สินต่างๆก็จะหายไปอันนี้ถือว่าเป็นนโยบายหลักของกระทรวงเกษตรยุคนี้นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้แถลงต่อรัฐสภาไปแล้วต้องนำสิ่งที่ท่านแถลงเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรมาปฏิบัติให้ ให้เป็นรูปธรรมต่อไปนะครับ
คือจากนี้จะเน้นเรื่องของงานวิจัยในการเกษตรมากขึ้นถูกต้องไหมคะ
คือเราเราต้องต้องลดต้นทุนการผลิตการลดต้นทุนการผลิตเรื่องงานวิจัยถือว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
ทางด้านดรวิชาญ อิงศรีสว่าง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร ก็ได้กล่าวด้วยค่ะว่าในช่วงตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทางสวก.ได้พัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยขณะนี้มีผลงานที่ผลักดันไปสู่การใช้ประโยชน์แล้วกว่า เก้าร้อย โครงการ มีผลการประเมินมูลค่าผลกระทบทางเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม จากการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์รวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท การจัดงานในครั้งนี้จึงได้นำงานวิจัยที่ตอบโจทย์จากการทำเกษตรกรรมยุคใหม่ที่มีประสิทธิภาพ มีการนำเอาไปใช้จริง แล้วมีการขยายผลแล้ว เอามาจัดแสดงค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานในโซน ยี่สิบ ปีของสวก.และโซน หก เมกะเทรนด์เปลี่ยนโลก ได้แก่ หนึ่ง Agri-Technology สอง Coffee and Tea สาม Food and Beverage สี่ บี ซี จี ห้า Health and Beauty และ หก Agricultural Sustainability ภายในงานยังมีงานปาฐกถาแล้วก็การบรรยายที่น่าสนใจนะคะ อย่างการบรรยายในหัวข้อ เกษตรไทยจะเปลี่ยนไปด้วยวิจัยและพัฒนา โดยนายปิติพงษ์พึ่งบุญ ณ อยุธยา อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีการเสวนาในหัวข้อ ก้าวทันสภาวะอากาศที่เปลี่ยนไปกับอนาคตเกษตรไทยเปลี่ยนแปลง และหัวข้อนวัตกรรมอาหารไทยสู่ความมั่นคงอาหารโลกค่ะ